รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบห้านะครับพบกันเช่นเคยนะครับผมอับจีราเมศครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดบ้านไร่จำปาทองนะครับตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมที่ท่านผู้ชมเห็นทางด้านหลังผมนี้ก็ ทางวัดก็ได้เตรียมสร้างอุโบสถนะครับผมทางวัดก็ยังไม่มีอุโบสถนะครับขอเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างอุโบสถกันนะครับที่วัดบ้านไร่ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมกราบนมัสการ พระประหลัดนะครับผมที่อยู่ดูแลเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับผม ตามเลยครับ
ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนผู้ใจดีใจบุญใจกุศลทุกท่าน อาตมาภาพพระประหลัดวิเชียร ปัญญาวชิโล เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ จำปาทองตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรขณะนี้ทางวัดบ้านไร่ จำปาทองนั้นได้ริเริ่มก่อสร้างอุโบสถหลังแรกของทางวัด จริงๆแล้ววัดนี้ มีอายุหนึ่งร้อยเจ็ดปีด้วยกันมีประวัติมากมายมีเหตุการณ์มากมายของวัดวาอารามแห่งนี้ตามประวัติศาสตร์ แต่ก็ด้วย หลายๆปัจจัยทำให้วัดนี้โดนทิ้งร้างไปก็หลายปีด้วยกัน อาตมาภาพได้มาอยู่ที่วัดบ้านไร่แห่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็นวัดที่รกร้างในช่วงแรก จึงได้มีโอกาสมาสร้างบารมีที่วัดนี้จึงได้มีโอกาส เชิญชวนญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านอยากร่วมบุญสร้างอุโบสถ ร่วมกัน ทุกบาททุกสตังค์ของญาติโยมทั้งหลายจงมั่นใจว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมกันทำบุญเพราะวัดนี้นั้นมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเทพเทวามากมายที่คอยส่งเสริมบุญของญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพ มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไร่แห่งนี้ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆด้วย แรงบุญของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสละทรัพย์ของตนของตนมาร่วมสร้างถาวรวัตถุก็ดีสร้างเสนาสนะต่างๆก็ดีการสร้างแต่ละครั้งนั้นไม่เฉพาะเจาะจงสร้างแต่ถาวรวัตถุอย่างเดียวขณะนี้วัดบ้านไร่จำปาทองกำลังจะมีกิจกรรมบุญในวันที่ สิบห้า กันยายน สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืองานเทศมหาชาติของภาคกลาง ส่วนงานที่สองก็คืองานกฐินสามัคคี ณวัดบ้านไร่ของเรานั้น นำโดยคณะศรัทธาจากธนาคารออมสินในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งก็จะมีพิธีทอด ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานั้นก็จะเป็นพิธีฉลององค์กฐินที่คณะศรัทธาญาติโยมหลายๆท่านได้นำจตุปัจจัยก็ดีข้าวขันแกงถ้วยก็ดีนำมาร่วมบุญกันอนุโมทนาบุญกันในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาและวันที่ ยี่สิบหก นั้นจะเป็นวันทอดกฐิน ส่วนงานสุดท้ายนั้นก็คือ งานเททองหล่อพระประธานในอุโบสถ ซึ่งทางวัดนั้นก็จะจัดกิจกรรมเททองหล่อพระประธานอุโบสถนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน ก็อยากฝากญาติโยมผู้ใจดีใจบุญผู้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลาย อยากร่วมบุญกับทางวัดบ้านไร่จำปาทอง ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมบุญกัน สร้างบุญตามเจตนาตามกุศลของตนของตน ตามพละกำลังของตนของตน ตามที่เรานั้นได้ปรารถนาไว้มากบ้างน้อยบ้างนั้นก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระศาสนา ก็ขออำนวยอวยพร ให้คณะศรัทธาเศรษฐีผู้ใจดีใจบุญทุกท่าน จงมีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ มีร่างกายที่แข็งแรง มีทรัพย์มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีทรัพย์ ตลอดปีและตลอดไปด้วยเทอญสาธุ